ครับวันนี้ก็พามา เนี่ยหาใส่เบ็ดครับหากินใกล้ครับกินข้างเฮือนนี่แหละครับ ก็มีเหยื่อเขียดกับเหยื่อปลาหมึกแห้งครับ นะครับลองติดตามดูครับว่าสิเป็นอะไรครับ นี่แหละครับใส่เขียดกันประมาณนี้นะครับ ที่ใส่แบบนี้นะครับใส่รอบสระนี่นะครับนะครับ ติดตามบ้างครับที่ลองใส่ไปก็ได้ครับเด้อที่ไทยให้เบิ่ง นะครับ ใส่เหยื่อขี้กระเดือนไอ้ใส่เหยื่อปลาหมึกครับตัวนี้ ปลาหมึกก็สิประมาณนี้ครับ นี่ครับใส่ไปเลยครับ ประมาณนี้ครับ ปลาหมึกแห้งครับ นะครับ นะครับอันนี้ก็ทั้งพุ่นครับใส่มาแล้วครับผม ใส่มา หาหกเจ็ดหลังเลยนะครับติดตามครับจะใส่ต่อติดต่อไปเลยออมสระไปเลย อันนี้ก็ใส่นะครับใส่มาสุดสระแล้วครับ สลับกันเนื้อเขียดกับเนื้อปลาหมึกครับ ครับ ได้ครับมันนี้ก็สีข้ามฟากมาฝั่งนี้ครับมันนี้ สีใส่ไปนี่ใส่ไปพุ่นอ้อมไปพุ่น อ้อมไปสุดเลย ติดตามมั้งครับว่าสีได้หรือบ่ได้ครับติดตามมั้งครับ ครับ ขามาต่อฝั่งนี้อีกครับ สระหลังบ้านครับตัวนี้ เนี่ยมันเหลือ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ติดตามมาครับมาแป๊บได้ครับ เราลุ้นกันครับ นี่หลังหนึ่ง อันนี้หลังเนี่ยอันนี้เนี่ยเจ็ดสามหลังครับต้องผล นี่นะครับ นี่กัน นะครับเหลือมันนี้ก็ตายามครับเรียบร้อยไปแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศยามแลงครับเอาเอาอยู่ไหนครับมันนี้ ติดตามครับหน้าตอนยามครับ อันนี้ก็ไล่ครับ จะไล่ยามครับบัดนี้ ไล่ยามเบิ่ง ผลละออนผลละ โอ้ยตัวนี้ก็มันถือกับพ่อนี่ โอ้ยปลาเข็ง ปลาเข็งครับตัวหนึ่งแล้วเอ้าแหกหมาน ตัวนี้มันปลาข้อปะครับดึงนะมือครับไปนะครับเลย ฮะ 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 ปลาข้อปลาข้อปลาข้อ อือ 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 โอ้ลุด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 ครับ ลักเลยครับติดกันน้ำ เอา นี่ นี่ปลาข้อครับนี่ นี่มาแล้ว นี่ มากินบอมากินอยู่แล้วนี่ปลาข้อนะ อืม นี่ครับขึ้นโคกกันจกสลุดสลุด เอ้ เอา หนึ่งตัวครับมาแล้วครับ หนึ่งตัวหนึ่งตัว โอ เคนี่หนึ่งตัวครับ อย่างนี้ดูครับนี่ครับรุ่นครับได้ครับอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่ลุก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 โอเคโอเคอุ้ยลุดลุดพอดีโอ้แม่งลุดลุดพอดีโอ้โอ้ โคกันโอ้ โอ้ยปลาดุกขาวครับปลาดุกขาวปลาดุกเผือก โอ้ยเกือบเกือบอะไรครับเกือบลุดอืมโอเคครับมันมันครับ มาถึงครับมาถึงครับมันลุดแล้วบ่ทั้งรอบวันนี้เนาะ ได้ครับได้ได้ ลุดแล้วบ่ โอ้ยลุดแล้วโอ้ยเมื่อกี้โดดดงๆอยู่ เอาครับติดตามครับลุดมาบ่ทัน นะครับ ถ้าเพิ่งกระดึงลุดแล้วตัวตัวนี้น่าติดอยู่ ติดตามครับ ได้ปะครับ โอเคครับโอ้ โอ้ได้ครับได้ครับซึ่งโอเคโอเค โอเคเลย โอ้ ไซส์ใหญ่ๆหลังคนมาหากินง่ายมันบ่ง่ายเลยครับคำเขาบอกมาใส่เอามันมันก็บ่ได้ไปหาเขาถึงบกเลยทุกพวกนี้ โอเคครับ ใส่ไหมครับนี่ครับ หอนยางมันกินเข่าวะ ตัวนี้น่าจะรุดแล้วครับตัวนี้เงียบแล้วครับ ครับตัวนี้ใหญ่ครับใหญ่ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ โอ้ยตัวนี้ใหญ่อะไรเนาะวะนี่ ตัวนี้ใหญ่ครับตัวนี้เนาะวะนี่ โอ้ยใหญ่ใหญ่ตัวนี้ นี่ตัวนี้ใหญ่ครับนี่ ลุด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 จะพอเนาะลุดปะเนาะลุดปะเนาะลุดปะเนาะปลดปากกันครับปลดปากกันครับครับปลดปากกันครับ ครับมุมเก่าเอาอีกแล้วครับเอาแล้วนี่ได้แล้วนี่ เอาแล้วครับ น่าชิ้นใหญ่ครับตัวนี้ แต่ว่าปากกาซับลงไปน้ำครับยามันตกน้ำ รุดถึงๆนะครับเด้อแป๊บนึงครับขอขอยามแป๊บนึงครับ รุดขับบ่ได้โอ้ยเสียดายแห้งรุดรุดรุด ตัวใหญ่ เอาครับแต่เป็นยามแรงครับ ตอนนี้ก็มืดแล้วครับ มืดแล้วบ่เห็นหุ่งแล้วครับวันนี้ ก็สิไปเบิ่งผลลัพธ์กันครับว่าได้หน่อยหลายๆครับติดตามบ้างครับว่าได้หน่อยหลายๆครับ นี่ครับผลลัพธ์เฮาก็ได้หลายอยู่ครับปลาข้อปลาดุกปลาเค็งครับ มันจะหน่อยนะครับเนาะนะ ได้พอกินอยู่ โอเคพอได้แล้วแรงพอได้ป่นพอได้แกง